ติดกระดุมแต่ผมไม่มีกระดุมให้คุณติด เนี่ยคุณเอาเข็มกัดเลยไหม ดู เสื้อสุดเท่ของผมกลายเป็นเสื้อสุดลุงแล้วตอนนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมันโดนแบนน้ำโป๊อะ
โดนแบนอะไรวะ ฮะ
TikTok เขาไม่ชอบแบบสิบแปดบวกอย่างเงี้ย
อ๋อ TikTok ไม่ชอบหรือว่าตัวเองไม่ชอบ
TikTok โฟร์ in one มีแค่แบบหนึ่งปอนด์เหรอคะ
โฟร์ in one
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่หนึ่งปอนด์เหรอไม่ใช่เป็นแบบมิ
เป็นแบบ
มันจะมีหนึ่งปอนด์กับมินิค่ะ
นิ อ๋อมีมินิด้วยครับมีมินิ
อันนี้สิบหกซอง
อ๋อ มีแบบมินิด้วยนะคะ มินิก็คือสี่ซอง
อ่าแบบนี้แบบนี้มีสี่รสชาติ
แบบนี้นะคะ
อ๋ออันนี้รุ่น limited นี่ว่าลืมบอก
เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ
เออนี่นี่นี่ดู มี
โฟร์
มีสี่รสชาตินะครับ
ใช่ถ้าใครเลือกไม่ได้ก็ กดอันนี้ได้ เพราะอันนี้ก็จะมีสิบหกซองนะคะ ปกติจะมีสิบห้าใช่ไหม